ค่ะแบรนด์ MYKITA เริ่มต้นขึ้นในปี 2003 ค่ะ โดยดีไซเนอร์ในวงการแว่นตาแนวหน้าระดับโลกนะคะ
จุดเด่นของ MYKITA ก็จะมีเรื่องความเบา
ใช้วัสดุชั้นเยี่ยมอย่างเช่น stainless steel แล้วก็ไมลอนนะคะ
แบรนด์นี้ได้รับการยอมรับในตลาดแว่นตาโลก เนื่องจากแบรนด์นั้นมีการใช้วัสดุที่นำมาผลิตนั้นค่อนข้างชั้นสูง แล้วก็มีเทคโนโลยีในการผลิตที่ค่อนข้างดีเยี่ยมค่ะ
ถ้านึกถึงแว่น MYKITA เหรอคะ ก็นึกถึงนวัตกรรมนะคะ แว่น MYKITA ใช้นวัตกรรมการ coating หรือการเคลือบผิววัสดุด้วยเทคโนโลยี nano coating ค่ะ
วัสดุที่นำมาผลิตค่ะ จะเน้นที่น้ำหนักเบา เช่น stainless steel ไมลอน อีกทั้งบานพับของ MYKITA ยังมีความพิเศษ และมีการจดสิทธิบัตรเฉพาะของแบรนด์ด้วยค่ะ ทุกกระบวนการการผลิตของแว่น MYKITA จะใช้ความประณีตทำให้แว่น MYKITA ที่ออกมาทุกตัวนั้นมีความแข็งแรง สวยงาม แล้วก็คงทนค่ะ
ส่วนเรื่องดีไซน์นั้นก็คือดีไซน์ยอดเยี่ยมเพราะว่ามีดีไซเนอร์ชื่อดังระดับโลกมาร่วมออกแบบให้นะคะ
แบรนด์นี้ก็จะมีหลากหลายคอลเลกชันที่ดีไซน์ออกมาให้ความเรียบง่าย แต่เวลาสวมใส่จะรู้สึกโดดเด่น แล้วก็ดูทันสมัยค่ะ แว่น MYKITA จะมีทั้งหมด 14 คอลเลกชันนะคะ แต่ว่าจะขอแนะนำ 3 คอลเลกชันที่มีความโดดเด่นแล้วก็น่าสนใจค่ะ
สำหรับคอลเลกชันแรกก็คือคอลเลกชันที่เป็นไมลอนนะคะ จุดเด่นของเขาก็คือจะผลิตจากวัสดุที่มีความเบาแล้วก็ความทนนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการวัสดุที่เบากว่า stainless steel ก็ควรที่จะเลือกรุ่นไมลอนนี้นะคะ
ในส่วนของกระบวนการผลิตของคอลเลกชันไมลอนนะคะ ได้รับรางวัลประเภทวัสดุในการออกแบบผลิตภัณฑ์ของ Red Dot ค่ะ
เฮลมุสแลงนะคะสำหรับจุดเด่นของคอลเลกชันนี้นะคะก็คือ
เป็นรุ่นพิเศษที่ได้รับการ collaboration ระหว่าง MYKITA กับ Helmut Lang Helmut Lang นี่เป็นราชาแห่งความมินิมอลในยุค 90 เลยนะครับ
จะมีเลนส์กันแดด 4 แผ่นนะคะ ประกบอยู่รอบด้านของแว่นนะคะ แล้วก็เลนส์นี้จะมีคุณสมบัติที่ลดแสงสะท้อนจากด้านหลังนะคะ
จะเน้นการออกแบบที่มีความสง่างาม ใช้วัสดุ stainless steel ในการผลิต สำหรับคอลเลกชันสุดท้ายคือคอลเลกชัน Maison Martin Margiela
สำหรับคอลเลกชันนี้ค่ะ จะมีความโดดเด่นอยู่ที่การออกแบบและการดีไซน์ที่ไม่เหมือนใคร
คือเป็นการ collaboration กันระหว่าง MYKITA กับ Maison Martin Margiela นะครับ รุ่นนี้เป็นแว่นกันแดดก็คือวัสดุหลักเนี่ยใช้ stainless steel แต่ว่าปลายขาจากซิลิโคนเนี่ยปรับปรุงเป็นพลาสติกนะครับ
ถ้าลูกค้าอยากได้แว่นที่มีความแตกต่างจาก คนอื่นนะคะ ลูกค้าควรที่จะเลือกแว่นคอลเลกชันนี้ค่ะ